คิดเป็น 80% เลยจะเป็นพระที่เขาเรียกพระซอยสำหรับผมเนี่ยเขาเรียกพระซอย
ครับ อืม
ยกตัวอย่างนะเหรียญหลวงพ่อทองอยู่อย่างเงี้ย 2,000 อย่างเงี้ยแต่มี
ครับ
11 เหรียญอย่างเงี้ย
อ่าอา
เหรียญปู่ทิมแม่น้ำคูอย่างเงี้ย 15,000อย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ขาย 15,000อะไรอย่างเงี้ยมันก็หลวงพ่ออิฐท้าวเวสสุวรรณพระมหาสุรศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยมี
อืมอืม ครับ อืมอืม
หลวงปู่หงส์หลวง
อืม
มีเป็นร้อยๆพันเกจิคงผมคงพูดไม่ได้คงพูดไม่หมดอ่ะเพราะว่ามันมีเยอะพระประเภทนี้ก็ทำเงินได้ผมไม่ได้ร่ำรวยหรือไม่ได้มีกำไรจากการที่ต้องไปซื้อเขาถูกทุกวันนี้ผมไม่ได้ว่าพระ500,000แล้วผมจะต้องไปซื้อเขา100,000แล้วผมจะยิ่งใหญ่จะรวยมีความสุขไม่ใช่
เออ ครับ ครับ อืม อืมอืม
ผมมีกำไรจากการที่ว่าผมซื้อพระเล่น500,000ตรงนี้องค์ละ 7,000 ตรงนี้องค์ละ 5,000 องค์นี้องค์ละ 8,000 ผมซื้อเขาไว้ 400,000 แล้วผมขายซอยขายปีกองค์ละ700องค์ละ
อืม
4,000 องค์ละ 2,000 เพราะว่าผมมีทีมงานมีลูกค้าอยู่แล้ว
ครับครับ
ผมขายได้ 700,000 ผมมีกำไร 300,000 ผมกำไรคือผมขายได้แพงกว่าชาวบ้านเขาด้วย1ส่วน
ครับครับ
แต่มันก็เป็น